อันนี้วิธีการซับซอกนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือน้ำเข้าไปขังมากๆ มันก็เลยทำให้ตรงนี้ของหนูอักเสบ หนูเคยผ่านการเป็นหนองมาไหม
เหมือนมีหนองอยู่ครับ
นั่นแหละ ทีนี้ของหนูมันดูยากว่ามันเป็นหนองหรือว่าเกิดจากการที่หนูไปใส่ยา สีเหลือง
มันเป็นหนองก่อนนั้นนะพี่ แล้วผมก็ใส่ยา
นะ วิธีนั้นก็คือซับซอกนิ้วในซอก โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ
มันอยู่ตรงมุมลึกๆเลยอะพี่ตรงแยกเลย
เจ็บนะเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าเจ็บ
รู้ไหม
รู้สตาร์ใช่ไหม เจ็บนะ เพราะว่า หนูกลายเป็นเหมือนแบบผิวหนังอักเสบที่อยู่ข้างในค่อนข้างที่จะลึก เอาตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ขับรถมาคนเดียวหรือเปล่า
ใช่ครับ
กลัวหลับตาก่อนนะไม่ต้องดู ข้างนี้ไม่ค่อย นี่ออกแล้ว ข้างนี้ไม่มีอะไร อ่ะข้างที่มี อันนี้นี่ถึงนี้เลยลูก ถ้ารัดออกมาผิวหนังแดงนี่อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
จะเป็นลมไหมเนี่ย อ่ะหลับตาก่อนนะ อันนี้คือกดก็เจ็บแล้วใช่ไหม
ครับ
อือหือ ไม่ต้องดูนะ เก่งมาก โดนละ
ออกยังพี่
โดนละ ฮะ
ออกยัง
โหคุณ หนูยังไม่ได้งัดเลยลูก
อะไรเหรอ
ใช่
โอ้โห
อ่ะหลับตา ถอดมาตั้ง3 ครั้งแล้วหนูต้องทนแค่เนาะ อ่ะ1 2 คุณพระ
ออกยังพี่
ออกละ
โอ้โห
โล่งไหม
จืด
สลบทั้งคนทั้งช่างหนูดูชิ้น
อืม
ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่ครับ
ดูสิ น่ะ ดูชิ้นของหนู
อืม
จบ อ่ะกดอย่างนี้เป็นไง
ไม่เจ็บครับ
กดอย่างนี้
ครับ
นี้
ครับ
โห
อืม
อ่ะ ปิดคลิปพี่หน่อย